เคยคิดไหมครับว่าไอ้เรื่องโชคดีเนี่ยเราสร้างเองได้จริงหรือเปล่า หรือมันเป็นแค่แบบจังหวะโอกาสที่ฟ้าส่งมาให้อะไรแบบนั้น
ก็น่าคิดนะคะ คือหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ มันเป็นเรื่องของดวงล้วนๆหรือเปล่า
ใช่ครับ แต่พอดีไปเจอวิหนังสือเล่มหนึ่งชื่อ Conscious Luck เขาบอกว่ามีตั้ง 8 เคล็ดลับเลยนะ ในการสร้างโชคด้วยตัวเอง
อ๋อ Conscious Luck โชคแบบมีสติเหรอคะ น่าสนใจมากค่ะ แสดงว่าเขามองว่าโชคเนี่ยมันอาจจะมีรูปแบบหรือเป็นอะไรที่เราสร้างขึ้นมาได้
ประมาณนั้นเลยครับ ในวิดีโอเขาเปิดเรื่องด้วยผู้หญิงคนหนึ่งชื่อซิดนีย์
อือฮึ
คือเธออยากเป็นนักร้องมาก แต่มีอยู่วันหนึ่งหลังคอนเสิร์ต แทนที่จะรีบไปหานักร้องดัง เธอกลับเสียเวลาไปช่วยเด็กคนหนึ่งก่อน
แล้วยังไงต่อคะ
ปรากฏว่าการตัดสินใจเล็ก ๆ อันนั้นแหละครับ ที่มันดูไม่เกี่ยวเลยนะ กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตเธอเลย ซึ่งเดี๋ยวเราจะกลับมาโยงเรื่องนี้กัน
โอเคค่ะวันนี้เราจะมาเจาะลึกเคล็ดลับพวกนี้กันใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มาลองดูกันว่าเคล็ดลับเด่นๆ ที่เขาพูดถึงเนี่ย มันพอจะเอามาปรับใช้ในชีวิตเราได้ยังไงบ้างนะ ให้เรามีโชคดีมากขึ้น เอาละครับ มาเริ่มกันเลย
ได้เลยค่ะ
เคล็ดลับแรกที่สะดุดตาผมมากคือการตั้งคำมั่นว่าจะเป็นคนโชคดี
ตั้งคำมั่นเหรอคะ แบบไหนเอ่ย
คือในวิดีโอเขาแนะนำวิธีที่แปลกดีครับ ให้เขียนเลยนะ เป็นคำมั่นสัญญา แบบฉันชื่อแน่นชื่อนี่ ตั้งคำมั่นว่าจะเป็นคนโชคดีตลอดไป
อือหือ
แต่ที่พิเศษคือให้เขียนด้วยมือข้างที่ถนัด สลับกับข้างที่ไม่ถนัดด้วยครับ เขาบอกว่ามันจะช่วยเชื่อมกับจิตใต้สำนึก
โอ้โห น่าสนใจนะคะ การใช้มือสองข้างเขียนเนี่ย คือมันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องจิตใต้สำนึกแบบตรงๆนะคะ แต่อาจจะเป็นการสร้างความตั้งใจที่มันเข้มข้นขึ้น การกระทำที่ไม่คุ้นเคยเนี่ย มันอาจจะทำให้สมองเราจดจำหรือให้ความสำคัญกับคำมั่นนั้นมากขึ้นก็ได้นะคะ เหมือนประกาศเจตนงอย่างชัดเจนมากๆ
จริงครับ พอเราประกาศเจตจำนงแล้ว ขั้นต่อไปก็คือเรื่องของการลงมือทำเคล็ดลับที่ 2 นี่สำคัญเลย คือลงมือทำอย่างกล้าหาญและต่อเนื่อง
อันนี้เห็นด้วยเลยค่ะ การอยู่แต่ใน comfort zone หรือที่เราคุ้นเคย มันก็สบายดี แต่มันก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสใหม่ๆ ไปได้ง่าย ๆ เลยเนาะ
ใช่เลย ในวิดีโอก็ย้ำเรื่องนี้ครับ เขาแนะนำให้ลองทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ ที่ไม่คุ้นเคยดูบ้าง แบบลองอาหารใหม่ๆ ที่ไม่เคยกิน
อืม
หรือขับรถกลับบ้านใช้เส้นทางอื่น หรือแม้แต่ลองทักทายคุยกับคนแปลกหน้าสั้น
ใช่ค่ะ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ แต่ทำสม่ำเสมอเนี่ย มันเหมือนเราค่อยๆ ขยายขอบเขตความปลอดภัยของเราไปทีละนิด แล้วมันก็ไปกระตุ้นสมองส่วนที่ ใช้ความสร้างสรรค์ด้วยนะคะ เปิดรับมุมมองใหม่ๆ โอกาสที่เราไม่คาดคิด มันอาจจะมาจากตรงนี้ก็ได้ มันคือการเลือกที่จะตอบสนองอย่างมีสติ แทนที่จะตอบโต้ตามความกลัวเดิมๆ
อืม พอเราเปิดรับสิ่งใหม่ ๆ แล้วคำถามคือ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า ควรจะไปทางไหน หรือทำอะไรต่อดี
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็นำไปสู่เคล็ดลับข้อถัดไป คือเรื่องการฟังเสียงข้างใน หรือที่เรียกว่าสัญชาตญาณครับ ในวิดีโอบอกว่าคนโชคดีเนี่ยมักจะใช้สิ่งนี้เก่ง
อันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจแต่ก็ท้าทายเหมือนกันนะคะ คือเราจะแยกได้ยังไงล่ะ ว่าอันไหนคือสัญชาตญาณจริง ๆ อันไหนคือความคิดที่เราปรุงแต่งขึ้นมาเอง หรือมาจากความกลัว
นั่นสิครับ เป็นคำถามที่ดีเลย
ในวิดีโอเขาก็ชี้ว่ามันต้องอาศัยการฝึกฝนค่ะ ฝึกสิ่งที่เรียกว่า ความตระหนักรู้ในตนเอง หรือ self awareness คือหัดสังเกตความรู้สึก ความคิด หรือสัญญาณเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่เกิดขึ้นในตัวเราบ่อยๆ แล้วก็ลองทดสอบมันดูในเรื่องเล็ก ๆ ก่อน ไม่ใช่ว่าเชื่อไปเลยนะคะ แต่เหมือนเรียนรู้ที่จะเข้าใจภาษาข้างในของเราเอง
เข้าใจครับ คือต้องฝึก ต้องสังเกต แล้วก็ทดลองดู
ใช่ค่ะ ค่อยๆ เรียนรู้ไป
นอกจากการฟังเสียงข้างในแล้วเนี่ย อีกเคล็ดลับหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมาก แล้วในวิดีโอก็บอกว่าอาจจะทรงพลังที่สุดเลยนะ คือการฝึกขอบคุณอย่างลึกซึ้งครับ
อ๋อ การขอบคุณ gratitude ใช่ไหมคะ อันนี้ได้ยินบ่อย แต่ในบริบทของการสร้างโชคมันเป็นยังไงคะ
คือมันไม่ใช่แค่ขอบคุณเรื่องดีๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ แต่เขาบอกให้ลองฝึกขอบคุณแม้กระทั่งกับเรื่องท้าทายหรือเรื่องยากๆที่เราเจอ
ขอบคุณเรื่องยากๆเหรอคะ
ใช่ครับ โดยการถามตัวเองว่า ฉันพอจะหาอะไรขอบคุณในเรื่องนี้ได้บ้างไหม ไม่ใช่การบังคับนะ แต่เป็นการพยายามเปิดใจมองหามุมอื่นดู
อืม เข้าใจแล้วค่ะ คือไม่ได้ให้หลอกตัวเองว่ามันดี แต่ให้ลองหามุมมองอื่น หรือบทเรียนที่ซ่อนอยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การฝึกแบบนี้เขาบอกว่ามันช่วยเปลี่ยนสภาวะอารมณ์เราได้เลยนะ คือลดความรู้สึกแย่ๆ แล้วบางทีพอใจเราเปลี่ยนมุมมอง เราอาจจะเห็นทางออกหรือเห็นโอกาสที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนก็ได้
เหมือนเป็นการปรับจูน ความคิด ปรับคลื่นข้างในเรา ให้พร้อมรับสิ่งดีๆ มากขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
น่าจะประมาณนั้นเลยครับ มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะ ตั้งแต่ตั้งคำมั่น ลงมือทำ ฟังเสียงข้างใน แล้วก็ปรับมุมมองด้วยการขอบคุณ
ถ้ามองภาพรวมนะคะ มันเหมือนกับว่าเรากำลังสร้างสภาวะภายในที่เหมาะสม ที่จะดึงดูดหรือเปิดรับสิ่งที่เรียกว่าโชคดีเข้ามา มากกว่าจะแค่นั่งรอเฉย
พอนึกย้อนไปถึงเรื่องของซิดนีย์ที่เล่าตอนต้นนะครับ
ๆ ค่ะ
การที่เธอตัดสินใจช่วยเด็กคนนั้นทั้งที่อาจจะเสียโอกาสเจอศิลปินดังไป มันอาจจะมองว่าเป็นการทำตามความรู้สึกดีๆ ข้างใน หรือสัญชาตญาณอย่างหนึ่ง
แล้วก็เป็นการกระทำที่เกิดจากความเมตตาด้วยนะคะ ซึ่งผู้สรุปวิดีโอเขาเพิ่มเป็นเคล็ดลับข้อ 9 ด้วยคือการเป็นโชคดีให้กับคนอื่น
ใช่เลยครับ การกระทำที่ไม่ได้หวังผลอะไรเลยตอนนั้น กลับนำโชคดีมาให้เธอแบบไม่น่าเชื่อ
มันอาจจะสะท้อนว่า เนื้อแท้หรือสภาวะภายในของเราเนี่ยแหละค่ะ ที่มันส่งผลต่อโลกภายนอก การที่เราฝึกฝนคุณสมบัติเหล่านี้ อย่างความเมตตา การขอบคุณ มันอาจจะดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตเราโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ
จริงด้วยครับ ฟังดูแล้วโชคดีอาจจะไม่ใช่เรื่องลึกลับซับซ้อน หรือต้องรอฟ้าประทานอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ ดูเหมือนเป็นสิ่งที่เรามีส่วนร่วมสร้างได้ ผ่านทัศนคติแล้วก็การกระทำของเราเอง
ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามน่าคิดไว้นะครับว่าไอ้การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ ข้างในตัวเราเนี่ย อย่างการตั้งคำมั่น การฝึกขอบคุณทุกวัน
อือฮึ
ที่จับต้องได้ในชีวิตเราจริง ๆ ได้ยังไงบ้าง
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าเก็บไปคิดต่อมากๆเลยค่ะ ว่าเราแต่ละคนจะเอาไปปรับใช้เพื่อสร้างโชคอย่างมีสติของตัวเองได้ยังไงบ้าง
ครับผมก็น่าจะเป็นแนวทางที่ดีให้ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ